ไม่ได้ ถ้าตัวถีนมิทธะไม่ปรากฏไอตัวการที่เราพิจารณาทำสภาวะธรรมเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเฉพาะกุศลด้านเดียวจะไม่มีอกุศลแทรก ดังนั้นตัวนี้วิธีการถอยกลับไปดูไอ้เห็นเนี่ยเห็นถูกต้องแล้วแต่ในเวลานี้กลับไปทำสมถะ เพิ่มกำลังของสมาธิ ดูลมถูกต้องดูลมหายใจอย่างเดียว รู้อะไรเห็นอะไรมันจะพิจารณาปัดออกยังไม่พิจารณาเวลานี้เพราะตอนนี้พิจารณามาเยอะแล้ว เห็นมาเยอะแล้วหน้าที่ตอนนี้กลับไปทำสมถะทำความสงบอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปออกด้านวิปัสสนาเพราะกำลังไม่พอถ้ากำลังไม่พอจะติดอยู่แค่นี้แหละไปต่อไม่ได้เห็นอีกกลับไปหดหู่อีกแล้วเห็นอีกกลับไปสลดสังเวชอีกแล้วเห็นอีกก็กลับไปเป็นอย่างนี้สุดท้ายเราจะพิจารณาต่อจากนี้ไม่ได้ต้องไปทำกำลังสมาธิตอนนี้มันเรียกว่าทุกขาปฏิปทามันเป็นการปฏิบัติที่เดินไปสู่ความทุกข์แล้วปฏิบัติไปทุกไปปฏิบัติทุกไปทุกไปแต่มันเห็นหมดเลยแต่มันทุกข์ใจ วิธีการคือต้องไปทำแบบสุขาปฏิปทาคือปฏิบัติด้วยความสุขด้วยการไปเดินทำสมถะไปทำฌานไปทำความสงบไปเอานิวรณ์ห้าออกก่อนตอนนี้นิวรณ์ห้ามันแทรกมากเกินไปพอเวลามันแทรกปุ๊บเนี่ยเราเลยแยกไม่ออกแล้วว่าอันนี้คือนิวรณ์แล้วอันนี้คือกุศลแล้วอันนี้คือรอบปฏิจจสมุปบาทของสติปัฏฐานสี่แล้วอันนี้คือรอบของนิวรณ์ห้าแล้วแยกไม่ออกแล้วเพราะอะไร สติมันตั้งมั่นไม่ได้ กำลังของสมาธิมันไม่มากพอเมื่อไม่มากพอกำลังไม่มากคำว่ากำลังไม่มีมันก็เห็นไม่ชัดไงดังนั้นมันจะเห็นแบบอย่างเงี้ย หน้าที่ตอนนี้คือไปทำสมถะแก้อารมณ์ด้วยสมถะธรรมเลยรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่คิดอย่างอื่นรู้แค่นี้ไม่คิดมันจะพิจารณาไม่ให้พิจารณาตัดพิจารณาออกเวลานี้ทำสมถะการงานของการทำในขณะนี้คือสมถะอย่าไปยุ่งกับวิปัสสนา เวลานี้ทำวิปัสสนาอย่าไปยุ่งกับสมถะตัดสมถะออกไปเพราะเวลาของการทำกิจการงานของแต่ละฝ่ายแยกออกจากกัน ไม่เกี่ยวข้องกันแต่ถึงเวลาเดี๋ยวมันรวมกันเองแต่เวลานี้ทำสมถะตั้งเจตนาแล้วว่าจะพักสงบเพื่อเติมกำลังของสมาธิทำตัวนี้อย่างเดียวเอาเวลานี้ตั้งแล้วว่าจะพิจารณาตามธรรมเราพิจารณาอย่างเดียวไม่ต้องไปพักสงบ เหมือนเวลาออกศึกสงคราม มันนั่งพักได้ไหมล่ะเขากำลังชงเชงชงเชงเอามีดฟันกันเอาธนูยิงกันเราไปนั่งขอพักแป๊บนึงตายไหมตายนี่แหละเพราะว่าไม่ยอมพักไม่รู้จักเวลาในการพักไปพักเวลาวิปัสสนาเวลาทำวิปัสสนาออกลุยด้านปัญญาฟาดฟันข้าศึกศัตรูคือกิเลสกิเลสตัณหาอย่างเดียว แต่เมื่อเหนื่อยล้าทำยังไงถอยหลักกรรมเข้าป้อมปราการของตนเหนื่อยใช่ไหมกำลังหมดถอยหลังขับเข้ากำแพงเมือง การถอยหลังกลับเข้ากำแพงเมืองเรียกว่าเข้าไปหลบก่อนไปพักอะไรรักษาแผลกินข้าวกินน้ำพักเติมกำลังเมื่อมีกำลังดีแผลหายดีก็ออกมาสู้กับข้าศึกศัตรูต่อไปได้การเข้าไปหลบหลังกำแพงคือการทำสมถะ ดังนั้นเวลาอยู่ในกำแพงเมืองลบได้ไหม ลบไม่ได้นะแต่เวลาออกนอกกำแพงเลยต้องลบไหมต้องลบพักได้ไหมพักไม่ได้นะเพราะว่ากำลังสู้รบอยู่ดังนั้นกิจการงานต้องดูว่าเวลานี้ทำอะไรให้ทำในสิ่งนั้นเวลาพักสงบจนหมดความเหนื่อยล้าแล้วกลับมาทำได้วิปัสสนาวิปัสสนาเหนื่อยล้ากลับมาพักสงบพักสงบเสร็จแล้วมีกำลังกลับขึ้นมาถอยกลับไปทำปัญญาปัญญาดีขึ้นเดี๋ยวมันจะทำอย่างเงี้ยเพราะเวลากำลังมันเสมอกันปัญญาจะดีดตัวเร็วมากเพราะมันไปคู่กันจำไว้สมถะวิปัสสนาต้องเดินคู่กันนะ ขาดสมถะฟุ้งซ่านทำสมถะมากเกินไปเนิ่นช้า มัวแต่ไปติดอยู่กับความสุขอย่างเงี้ยไม่ยอมออกได้วิปัสสนาเพราะนั้นต้องไปแบบพอดิบพอดีไปคู่กันวิธีการแก้ตอนนี้ไปทำสมถะก่อนกำลังสมาธิมันคล่องตัว เออสาธุ มีอีกไหมน้อง อ่ะ
เรียนถามอาจารย์นะครับ ในวาระวาระสุดท้ายของคนคนหนึ่งที่จะ จะไปในโลกนี้นะฮะต้องกำหนดจิตยังไงฮะเพื่อไปสู่สุคติธรรมครับ
ยังอาศัยความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏด้วย อาศัยความลาดเอียงเทเอียงในอดีตที่ผ่านมาในปัจจุบันของเราในชาติเนี้ย เราทำดีทำเลวมามากน้อยแค่ไหนมันวัดตามความลาดเอียงเทเอียงกลุ่มนี้สมมุติในชีวิตเราเนี่ยทำดีมาเยอะมากเลย จิตสุดท้ายก่อนตายมันก็ลาดเอียงเทเอียงไปตามคิดดีได้ก่อนตายมันก็รอดไปสู่คติโลกสวรรค์ แต่ได้ตลอดชีวิตเราคิดเลวคิดชั่วมาตลอดเลยทำไม่ดีมาเยอะเวลาก่อนตายมันก็จะคิดเรื่องชั่วๆเยอะ ความลาดเอียงเทเอียงในกระแสของการคิดดียากมันก็จะไปทุคติวินิบาตมากกว่าดังนั้นจิตสุดท้ายก่อนตายพยายามกำหนดจิตเป็นสมาธิก็ได้หรือกำหนดพิจารณาวิปัสสนาคือปัญญาก็ได้อะไรก็ได้เกาะกุศลไว้พิจารณารอคอยการตายในขณะนี้ก็ได้ว่าฉันกำลังจะตายแล้วดูซิเนี่ยร่างกายมันกำลังจะเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างมันกำลังเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายกายนี้กำลังจะแตกออกจากไปแล้วเรากำลังจะเดินสู่ความตายแล้วเห็นไหมเนี่ยความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนของเราไปทำไมสุดท้ายแล้วก็เดินสู่ความเสื่อมอยู่ดีเนี่ยพิจารณาแบบเนี้ยพิจารณาในขณะที่ ทำจนสามารถถอนสังโยชน์ได้มีอินทรีย์บารมีแก่กล้าเพียงพอในขณะที่กำลังจะรอคอยการตายนั้นเกิดละสังโยชน์ได้บรรลุธรรมก็เป็นได้เหมือนกันดังนั้นถ้าอยู่อยู่กับลมหายใจเฉยๆมันก็บรรลุไม่ได้เต็มที่ได้แค่สมถะแต่ถ้าพิจารณาธรรมก่อนตายมันมีโอกาสรอดมันอาจจะละสังโยชน์ได้ก่อนตายไงเพราะจิตของคนใกล้ตายอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีกำลังได้มากกว่าคนปกติเพราะอะไรมันเห็นสภาวะความเสื่อมเต็มที่แล้วอ่ะมันกำลังจะตายจากกันตอนนี้แล้วมันพิจารณาทุกอย่างอย่างแยบคายรอบคอบแล้วมันเห็นชัดเจนตรงหน้าตรงตาต่อใจแล้วว่ามันกำลังจะตายเวลาพิจารณาธรรมมันจึงเห็นปัญญามันจึงจ้าชัดได้มากกว่าเพราะฉะนั้นก่อนตายพิจารณาธรรมเลย แต่ปัญหาคือเคยพิจารณาหรือยังถ้าไม่เคยพิจารณาเวลาตายพิจารณาได้ไหมย่อมไม่ได้เพราะมันไม่เคยฝึก คนมันจะพิจารณาได้มันต้องเคยฝึกมาแล้วฝึกอบรมตัวเองให้ดีเพื่อรอคอยการตายทุกวันอย่าไปใช้วิธีการทำตอนตายต้องฝึกตั้งแต่ยังไม่ตายฝึกตั้งแต่ปัจจุบันขณะเพื่อมีสติในการรอคอยการตายเมื่อวันหนึ่งที่เราต้องตายเราจะได้รับมือกับมันได้เราจะไม่กลัวต่อความตายเหมือนเราจะสอบ จะเข้าห้องสอบถ้าเราอ่านหนังสือมาดีเราจะไม่กลัวเลยว่าข้อสอบจะออกอะไรบ้างเพราะเราอ่านหนังสือมาอย่างดีแต่เมื่อเราอ่านหนังสือไม่ดีคือไม่ได้อ่านหนังสือเลยเวลาเข้าห้องสอบเราจะเกิดความกลัวเพราะเราไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกมาแบบที่เราอ่านแบบสุดท้ายเราจะสอบตกเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวเองมาก่อนดังนั้นจงเตรียมตัวเองตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องไปเตรียมตัวฝึกตอนตายเอาซะตั้งแต่ปัจจุบันมีสติรอคอยการตายตลอดเวลาการมีสติรอคอยในปัจจุบันรอคอยการตายคนทางโลกเขาเรียกว่าแช่งตัวเองแต่ทางธรรมเรียกว่ากำลังมีสติสัมปชัญญะกำลังสร้างกุศลมหาศาลแล้วการมีสติรอคอยการตายบรรลุธรรมได้เลยเนี่ยมันเป็นกองกุศลอย่างยิ่งแต่เรากลับไปเกิดความหวาดกลัวเพราะโดนสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยล่อลวงเราว่าการระลึกถึงความตายเท่ากับสาปแช่งตัวเองจะทำให้ตัวเองตายเร็วขึ้นเอาตายเร็วขึ้นแต่จิตอยู่ในกุศลตลอดเวลามันรอดอ่ะดีกว่าไม่คิดการรอคอยการตายเลยแต่ตอนตายไปไม่รอดเอาอะไรอ่ะยอมตายวันนี้แต่รอดดีกว่าอย่าไปกลัวต่อความตายให้มีสติรอคอยมันแล้วชีวิตพวกเราทุกคนเนี่ยใกล้กันเท่านั้นไม่ใช่ไม่ใกล้ดูจากหน้าตาเนี่ยมันใกล้กันเท่านั้นอ่ะใช่หรือเปล่าแม้อาจารย์ไม่ใกล้หน้าตาไม่ใกล้แต่ใกล้ได้ไหมใกล้ได้ความตายมันง่ายนิดเดียวออกไปขับรถไปจะรถชนตายก็ได้ใครจะไปรู้มันอนิจจังไม่เที่ยงดังนั้นเราจึงต้องมีสติรอคอยมันเสมอ นั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยอาจจะหยุดหายใจไปเฉยก็ได้อาจจะหัวใจล้มเหลวไปเฉยก็ได้ใครจะไปรู้อนิจจังไม่เที่ยงดังนั้นต้องมีสติรอคอยมันเสมอ อย่าคิดอย่าประมาท เราทุกคนเนี่ย มีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่แก่เท่าไหร่แต่ความแก่มันซ่อนอยู่นะแล้วทุกวันนี้มันก็ปรากฏออกมาให้เราเห็นชัดเจนแล้ว เรามีความเจ็บป่วยได้ไข้อยู่ตลอดเวลามันซ่อนอยู่ในความอะไรความแข็งแรงที่เรากำลังนั่งแข็งแรงอยู่เงี้ยแข็งแรงอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าไม่ป่วยนะวันนั้นจัดงานคุณปุ๊ปิยมาศ จัดงานอะไรเชิญอาจารย์ไปบรรยาย วันก่อนหน้างานบรรยายไม่กี่วันเข้าโรงพยาบาล แล้วจะให้หมอเนี่ยถอดเข็มน้ำเกลือออกมาจะมาจัดงานกับอาจารย์ว่ามาจัดงานกับอาจารย์นั่งเวียนหัวอยู่ในห้องพัก วันงานแล้วนะก็ยังมานั่งเวียนหัว เห็นไหมอนิจจังไม่เที่ยงทั้งที่เป็นงานของตัวเองจัดแท้ๆแต่ก็อนิจจังไม่เที่ยงสุดท้ายก็ยังมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นนะวันนั้นน่าจะตายในงานด้วยถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมถ้าตายในวันงานเนี่ยอาจจะบรรลุธรรมก็ได้นะเพราะวันนั้นมีโอกาสในการฟังธรรมไงอาจจะไปสุคติโลกสวรรค์ก็ได้จริงๆน่าจะคอพับลงมาในวันนั้นเลย เพื่อมันจะรอดไงแล้วหลังๆมันนี่รู้สึกกระสอบกระแสอีกนะอาจารย์วันนั้นมันวันนั้นป่วยใช่ไหมวันนั้นอาจารย์ยังถามอยู่นะมีความกระสอบกระแสเนี่ยความเจ็บป่วยได้ไข้มันซ่อนอยู่ในความแข็งแรงอย่าคิดว่านั่งอยู่อย่างนี้แล้วมันจะไม่ป่วยนะมันอาจจะป่วยขึ้นมาตอนนี้เลยก็ได้มันซ่อนอยู่แล้วการที่เรามีความตายเนี่ยมันซ่อนอยู่ในการที่เรานั่งมีชีวิตอยู่ตอนนี้กันทุกคนความตายมันหลบอยู่แต่เราไม่รู้ว่ามันจะปรากฏออกมาตอนไหนถ้าปรากฏออกมาตอนไหนเราพร้อมจะรับมันเสมอถ้ามันจะมาดังนั้นรอคอยมันซะเราจะได้ไม่เกิดความกลัวคนที่กลัวคือคนที่ไม่คิดจะรอคอยและไม่ยอมรับว่าตัวเองจะตายเร็วๆนี้มันกลัวเพราะอะไรมันกังวลกับครอบครัวใครจะดูแลคนนั้นใครจะดูแลคนนี้เวลาจะตายอย่ากังวลถึงใครอย่าห่วงหาอาลัยอาวรณ์ถึงใครเพราะตอนนั้นสิ่งที่คนต้องเอาตัวรอดคือตัวเราเองเขายังไม่ตายแต่เรากำลังจะตายตอนนี้แล้วอย่าเพิ่งห่วงคนไม่ตายห่วงคนจะตายตอนนี้ก่อนว่าจะไปไหนเพราะนั้นมีสติในการรอคอยมัน ประมาณนี้เนาะอ่ะเอาไมค์หน่อย
เอ่อพอดีเคยผ่าน พอดีเคยผ่านผ่านเหตุการณ์นี้นะคะอาจารย์เมื่อประมาณสัก แปดปีเจ็ดแปดปีเป็น คือ คือตายได้คือตอนนั้นนะมัน เลือดมันออกมันมาทับการก้านสมอง
อืม
ทับประสาทที่ก้านสมอง
อืม
มันก็เป็นอัมพาตขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันเจ็บปวดมากเจ็บปวดเรียกว่าดิ้นนะคะต้องดิ้นเลยแต่ว่าใจอ่ะ คือก็เคย ฟังพ่อแม่ครูอาจารย์มาว่าก่อนก่อนถึงเวลาที่เราจะไปเนี่ยให้นึกถึงพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ดีแต่ขอให้คิดถึงพระพุทธเจ้าก่อน แล้วก็เราก็จะพุทโธ แต่พอเวลาที่คือ ความเจ็บปวดมันเข้ามาอาจารย์มันลืมหมดเลยมันไปอยู่ที่ตรงนั้นแสดงว่าเรายังปฏิบัติไม่พอ มาคิดตอนหลังแต่อีกนิดนึงค่ะอาจารย์คือคือถ้าณบัดนี้เนี่ยณตอนนี้คิดว่าตายไม่กลัวแต่กลัวพิธีตอนที่เราจะไป
อืม อืม
มันจะไม่มีสติแต่ว่าคิดได้ว่าไม่
อืม
ไม่ยึดอะไรทั้งนั้นคือตอนนั้นที่เป็นอยู่ณตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้ทำแบ่งแยกอะไรไว้เลยใครจะเอาไปหรืออะไรก็เอาไปเราไม่สนใจเราขอละแล้วเราขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า ลูกขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าก็พุทโธพุทโธแต่พอวิบากเข้า
สาธุ
มันเวทนาเข้ามันมันลืมหมดเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์ช่วย เมตตาแนะนำซิว่า ถ้าณบัดนี้เพราะเรายังไม่ได้ปฏิบัติอะไรได้เท่าไหร่ณตอนนี้ที่จะดีที่สุดถ้าสมมติเรายังมีสติเวลาจะตายหรือว่าหลงสติแล้วก่อนที่จะหลงสติเนี่ย เราจะต้องทำยังไงอ่ะอย่าให้หลงสติได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล ถ้าในวันนี้เราปฏิบัติดีมั่นใจว่าเราภาวนาเป็นประจำทุกวันจนซ้ำๆจนมันชินบวกกับศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เยอะๆแม้จิตสุดท้ายก่อนตายหลงลืมทำกาละแต่เราสะสมความลาดเอียงเทเอียงไว้แล้วรอด แม้หลงลืมนะรอดเพราะอะไรมันทำจนชิน เวลาจะตายจิตสุดท้ายก่อนตายมันจะไปเกาะไอ้ตัวน้ำหนักมากกว่าคำถาม มั่นใจขนาดไหนว่าเราสร้างน้ำหนักของกุศลไว้น้ำมากกว่า ถ้าไม่มั่นใจรีบทำเข้าตั้งแต่วันนี้ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้ามันหนักแม้หลงลืมทำกาละมันเกาะตัวหนักก่อนเลย ถ้าจิตสุดท้ายก่อนตายมันลืมนะไม่รู้จะต้องเกาะกุศลน่ะ มันจะไปเกาะอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะวิ่งไปหาความลาดเอียงเทเอียง ถ้ากระแสมันไปอย่างเงี้ยลูกแก้วอยู่ตรงนี้เราคิดว่าลูกแก้วมันจะย้อนสอนขึ้นไปได้ไหม ไม่มีทางเพราะเราสร้างความลาดเอียงเทเอียงแบบนี้มันจะไหลลงลงสู่นี้ถ้าฝั่งนี้เป็นกุศลฝั่งนี้เป็นอกุศลไอ้ตัวนี้จะย้อนขึ้นไม่ได้ไม่มีทางหวนกลับมันจะไหลตามกระแสถ้าเราสร้างความลาดเอียงฝ่ายกุศลให้หนักไปทางกุศล ไอ้ตัวเวลาจะตายแม้หลงลืมทำกาละยังไงก็วิ่งลง เพราะมันวิ่งลาดตามความลุ่มลาดความเทเอียงเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยามันจะไหลไปทิศเดียวเพราะมันลาดเอียงเทเอียงไปทางนั้นไม่มีทางต่อให้ฝนตกขนาดไหนน้ำมันที่ใดมันก็จะไหลไปในทิศเดิม ดังนั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้เราสร้างความลาดเอียงเทเอียงให้มากที่สุดให้หนักที่สุดอยู่ในกองกุศลตลอดเวลาทำสมถะวิปัสสนาติดพุทโธไว้ในใจพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมแม้ทุกขเวทนาหนักหนาสาหัสจะเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวจิตสุดท้ายก่อนตายเวลามันดับช่วงระยะเวลาสั้นนิดเดียวเนี่ยแวบเดียวช่วงสัมภเวสีเนี่ย มันจะเกาะกุศลแล้วมันจะดีดไปหากุศลเลยนิดเดียวง่ายๆแค่นี้เองแต่อย่าประมาทนะต้องสร้างความลาดเอียงให้มันชัดประเด็นคือถ้ามันลาดเอียงเทเอียงแบบไม่เห็นนะแต่มันลาดแล้วนะแต่น้ำหนักไม่มากพอมันอาจจะเสมอกันอย่างเงี้ยมันอาจจะไหลกลับไปหาอกุศลได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะไหลไปทางอกุศลเป็นส่วนมาก จิตมันจะนึกคิดติดตึกไปถึงอกุศลก่อนเสมอดังนั้นต้องสร้างให้เอียงอย่างนี้ให้ได้ถ้าเอียงได้ยังไงมันก็ไหลลงสู่ทางนั้นแน่นอนไม่มีทางย้อนกลับขึ้นไปได้มันย้อนไม่ได้ อืม จะประมาณนี้นะ
เมื่อกี้ที่พี่ปูบอกอะค่ะ ก็คือสังขารใช่ไหมคะ แต่ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้มันคือสัญญาถูกไหม
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยสัญญากับสังขารทำงานร่วมกันเพราะเกิดได้รวมกันมาจากเวทนา สัญญาเราเกิดขึ้นได้คือความจำได้หมายรู้สักความจำนั้นก็ต้องใช้สังขารในการปรุงตัว มีแต่สัญญาไม่มีสังขารปรุงตัวได้ไหมล่ะมีแต่ความจำแต่ไม่คิดติดตึกถึงมันมันจะมี ไม่ใช่ทำงานอยู่ตัวเดียวถ้าทำงานอยู่ตัวเดียวปรินิพพานได้เลยนะแต่มันทำงานพร้อมกันตลอดเวลาแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าพระอรหันต์จะไม่เข้าไปยึดจะไม่เข้าไปยึดในสิ่งนี้มันยังทำงานตามปกติรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังหมุนติ้วเหมือนเดิมเลยแต่ไม่เอาอุปทานไปยึดในมันเพราะอะไรไม่มีความอยาก ดังนั้นคำถามยังมีความอยากเข้าไปปรุงแต่งอยู่ไหมล่ะถ้ายังมีความอยากเข้าไปปรุงแต่งอยู่มันก็จะปรุงแต่งอยู่ในสัญญากับสังขารเนี่ยสังขารคือการปรุงแต่งสัญญาความจำได้ไม่รู้มันก็จะเอาสัญญาความจำได้เนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาปรุงแต่ง สมมุติเรื่องในอดีตจบไปตั้งนานแล้วจู่ๆมันดีดตัวขึ้นมาเวลาจะตาย เวลาจะตายเกิดไปคิดรู้สึกผิดขึ้นมากับคนหนึ่งเคยทำไว้แล้วไม่ให้อภัยเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ตอนจะตาย ไอ้ตัวสัญญาเก่ามันดีดตัวขึ้นมาเลยดีดตัวขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้คนเนี้ยเคยทำเลวทำชั่วกับเราไอ้ทีนี้แหละเวลามันคิดขึ้นได้ว่ามันเคยทำเลวทำชั่วกับมาจิตมันจะน้อมไปหาอกุศลไหมมันอาจจะเกิดโกรธขึ้นมาก็ได้ไงโกรธกำลังจะตายในนรกเลยนะถ้าตายในขณะนั้นช่วงจังหวะลัดนิ้วมือเดียวพุบไปเนี่ยนรกเลยเพราะอะไรอพยาบาทมันเกิดขึ้นพยาบาทเกิด แต่ในขณะนั้นมันกลับนึกขึ้นมาเหมือนเดิมเลยสัญญาจำได้ว่าเคยโกรธคนนี้แต่จิตมันแบบเป็นกุศลเสียแล้วเพราะความเคยชินที่เราเคยสร้างมาเราเลยเมตตาเขาในขณะนั้นอกุศลดับกุศลเกิดเลยไปสุคติเลยทีนี้หรือเจริญเมตตาในขณะนั้นอาจจะได้เมตตาเจโตวิมุตติบรรลุธรรมในขณะนั้นก็ได้ เห็นไหมมันไปหมดเลยมันทำงานพร้อมกันมันคู่กันไปแบบนี้แต่เราไม่เห็นมันแค่นั้นเองเราเห็นว่ามันทำงานทีละตัวแต่ความเป็นจริงมันทำงานพร้อมกันหมดต่างคนต่างทำงานของกันและกันแต่มันแยกกันหมดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่เราอะไปผูกมันให้มันเป็นของอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยคำว่าแยกธาตุแยกขันธ์ต้องไปแยกให้เห็นว่าจริงๆในขณะที่เราดูสัญญาณอยู่อีสังขารก็ทำงานอยู่ด้วยไอ้สัญญาก็ทำงานอยู่ไอ้รูปก็ทำงานอยู่เวทนาก็กำลังทำงานอยู่แต่เห็นไหมไม่เห็นแต่เวลาเราจับมันจับได้ทีละธรรมธาตุถ้าเรากำลังกินเป๊ปซี่อยู่ เราจะไม่รู้น้ำส้มนะ ถ้าอาจารย์เอาทางน้ำส้มเอาทางเป๊ปซี่มากิน เราจะรู้ทั้งสองรสไหม คิดว่า มันจะไม่รู้อะไรเลยทีนี้เพราะมันจะเละเทะปะปนหมดอะไรน้ำส้มอะไรโค้กถูกต้องป่ะแต่ถ้าเรามีสติเราจะแยกทีละธรรมธาตุอันนี้เรียกว่าโค้กอันนี้เรียกว่าน้ำส้มมันจะรู้ได้ทีละอย่างมันจะรู้อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกันไม่ได้ อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมติเรากำลังนั่งคุยกันสมมติอาจารย์นั่งตรงนี้ คนหนึ่งนั่งตรงนี้คนหนึ่งนั่งตรงนี้ สองคนพูดพร้อมกันเราคิดว่าอาจารย์ฟังรู้เรื่องไหม ไม่มีทางไม่มีทางจับต้นชนปลายถูกเลยใช่ป่ะแต่ในทางกลับกันไอคนนี้หยุดพูดก่อนให้คนนี้พูดไอคนนี้ก็นั่งอยู่ไอคนนี้พูดอาจารย์ฟังรู้เรื่องไหม ในขณะเดียวกันไอสองคนนี้พูดทั้งคู่แต่อาจารย์จะเอาสติจดจ่อจับไอคนนี้คนเดียว ฟังรู้เรื่องไหม เพราะอาจารย์มีสติฟังไอคนนี้แต่ถ้าอาจารย์ไม่ตั้งสติฟังไอ้นี่บ้างฟังไอ้นี่บ้างรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องมันจะรู้เรื่องไอ้นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ รู้เรื่องไอ้นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรมันสลับไปสลับมามันอยู่ที่ว่าจิตไปจับตัวไหนถ้าจับเรื่องนี้ไอ้คนนี้กำลังพูดอยู่มันจะรู้เรื่องไอ้คนนี้สักพักหนึ่งจะหลุดจากไอ้คนนี้มาเกาะไอ้คนนี้แทนก็จะรู้เรื่องไอ้คนนี้สักพักหนึ่งหลุดจากไอ้คนนี้แล้วมารู้กับไอ้คนนี้เดี๋ยวมันก็จะรู้เรื่องไอ้คนนี้ทีนี้มันจับต้นชนปลายถูกไหมไม่ถูกเพราะมันปะปนไปหมดรู้ไอ้นี่สิบรู้ไอ้นี่สิบมารวมกันอะเละเทะไปหมดเลยไม่รู้เรื่องจริงเรื่องปลอมเป็นยังไงเพราะมันรู้ได้ทีละธรรมธาตุดังนั้นขันธ์ห้าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันตลอดเวลาแต่เรารู้มันทีละอย่างเท่านั้น ไม่สามารถรู้พร้อมกันได้จิตรู้ได้ทีละธรรมธาตุรู้พร้อมกันไม่ได้แต่ด้วยความที่เราไม่ทันมันอะเราเลยรู้สึกว่าเวลามันคิดพร้อมกันได้หลายๆเรื่องแต่ความเป็นจริงมันเกิดดับอย่างนี้ ไม่ทัน มันเกิดดับไวมากจนเราคิดว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันอย่างไฟอย่างเงี้ยไฟนีออนตามบ้านเราที่เป็นหลอดยาวๆมันกระพริบอยู่นะแต่เราเห็นว่ามันกระพริบไหมไม่เห็นเพราะมันเร็วมากนั่นแหละมันเร็วขนาดนั้นแต่ถ้าเราลองให้มันเป็นภาพ slow motion เอาโทรศัพท์ไปถ่ายวิดีโอแล้วจับหรือเอากล้องโทรทัศน์เอากล้องอะไรไปจับทีนี้แหละมันจะเห็นการกระพริบของไฟเพราะอะไรมันช้าลงวิธีการคือไปทำให้จิตมันช้าลงทำยังไงทำสมถะคือสมาธิ เวลามันสงบนิวรณ์ห้าไม่มีอ่ะมันไม่ฟุ้งซ่านอ่ะมันก็ช้าอยู่นี่มันช้าคืออะไรมันจดจ่ออยู่แค่พุทโธหรือลมหายใจอย่างเดียวพอเวลามันช้าปุ๊บทีนี้แหละจะเริ่มเห็นทันละ เมื่อมีกำลังของสมาธิมันช้าลงเวลาเห็นมันก็จะเห็นง่ายขึ้นเมื่อเห็นง่ายขึ้นจะเห็นแล้วว่าไอ้นี่กำลังเกิด ตั้งอยู่สักพักหนึ่งไอ้นี่ดับไปอีกแล้วเกิดใหม่ตั้งอยู่สักพักดับไปอีกแล้วไอ้นี่เกิดมาใหม่ตั้งอยู่สักพักดับไปอีกแล้วมันจะตามเห็นอย่างนี้ได้เรียกว่า slow motion มันจะเห็นอย่างนั้นอ่ะองคุลิมานเห็นอย่างเงี้ยตอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเดินอ่ะองคุลิมานวิ่งตามอ่ะความเร็วไม่เท่ากันจนองคุลิมานบอกว่าพระพุทธเจ้าพอแล้วหยุดได้แล้วองคุลิมานเริ่มเห็นแล้วนะแต่พิจารณาไม่เป็นอย่างนี้ไม่บรรลุธรรมพระพุทธเจ้าพูดมาความเดียวว่าเราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง พอเวลาหยุดปุ๊บองคุลิมานกระแทกใจเข้าไปปุ๊บองคุลิมานช้าเลยพิจารณาด้วยความรวดเร็วพิจารณาเห็นทันทีเลยบรรลุธรรมเลยแตกออกมาเพราะอะไรเห็นแล้วพระพุทธเจ้าบอกให้องคุลิมานหยุดเพียงนิดเดียวอ่ะหยุดการพยาบาทเบียดเบียนของตัวเองเมื่อองคุลิมานตัดสินใจหยุดการพยาบาทเบียดเบียนของตัวเองปุ๊บบรรลุธรรมเลยพิจารณาโดยแยบคายขณะนั้นเห็นการเกิดดับของจิตในขณะนั้นถอนสังโยชน์ออกได้ไวดุจกระพริบตาเพราะอินทรีย์บารมีเขาดีเห็นไหมนี่เป็นความแยบคายของอรรถของธรรมอันนี้ต้องอยู่ที่การฝึกฝนอบรมตัวเองละดังนั้นใครจะเห็นจิตตัวเองได้ต้องทำความสงบตั้งแต่คนทำความสงบได้ฌานนะมันจะเห็นอะไรไวมากแต่อยู่ที่ว่าเขาเห็นแล้วเขาพิจารณาเป็นไหมพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเข้าฌานกันได้หมดเลยเห็นความช้าของจิตตัวเองเห็นหมดแต่พิจารณาแบบอริยสัจสี่ไม่ได้เมื่อพิจารณาไม่ได้จึงบรรลุธรรมไม่ได้แต่เมื่อ บรรลุธรรมได้ มันต้องเห็นเห็นไม่พอต้องพิจารณาได้พิจารณาได้ไม่พอต้องถอนอัตตาตัวตนออกให้ได้ต้องยอมรับให้ได้ว่าไม่ใช่ของเราเห็นแบบนี้ได้เมื่อไหร่ละสังโยชน์ได้ยังเห็นไม่ได้ทำต่อไป ประมาณนี้เนาะ อาจารย์ขออนุโมทนาทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่ว อยู่ในปัจจุบัน